รอกเบสแอร์เกียร์แบล็คเก็ตไซส์ หกพัน รอกเบสตกปลาหน้าดินที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ล่าสุดอัปเกรดลูกปืนแกน spool สองข้างเป็นลูกปืน เอ็น เอ็ม บี และระบบเม็ดหน่วงเป็นระบบเม็ดลา
เพราะประเทศไทยใช้ในการตกปลาบ่อและหมายธรรมชาติ ซึ่งต้องการทำระยะในการตีเหยื่อ และรอกสามารถคุมฟู่ได้ดีครับ เดี๋ยวต่อไปก็มารับชมกันเลยนะครับว่าอะไหล่อุปกรณ์ภายในของ แอร์เกียร์ แบล็คเก็ต เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างผ่ารอกให้ดูนะครับ
ครับหลังจากเราถอดฝาข้างออกมานะครับ ก็จะ เจอชุดห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ยกฝั่ง body ที่เป็นห้องเครื่องออกนะครับ นี่นะครับ ก็จะให้ดู อันนี้นะครับเป็นระบบหน่วงของรอก แอร์เกียร์ แบล็คเก็ต นะครับ เป็นเม็ดลานะครับ นี่นะครับ เวลาใช้นะครับ เราก็แกะ ตัวเม็ดออกมานะครับ นี่นะครับ เอาเล็บดันออกมา ถ้าปกติถ้าจะใช้สองเม็ดก็ดันฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ดันกลับเข้าไป จะใช้หนึ่งเม็ด สองเม็ด สี่เม็ดนะครับ ก็ ก็ดึงฝั่งตรงข้ามออกนะครับ ครับ แล้วก็อันนี้ชุดห้องเครื่องนะครับ ตัวเฟืองเป็นสแตนเลสคู่นะครับ ทั้งเฟืองหลัก แล้วก็เฟือง pinion นะครับ ชุดยกก็ระบบง่ายๆนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ อะไหล่มีบริการรองรับนะครับ การซ่อมบำรุงทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็ลูกปืนอีกข้างนะครับ นี่นะครับ เป็น เอ็น เอ็ม บี นะครับ ลูกปืนแกน spool นะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ spool อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกปืนธรรมดานะครับ ลูกปืน เอ็น เอ็ม บี จะอยู่ที่แกน spool นะครับ นี่นะครับ ก็มีที่ติดอยู่ที่ spool กับฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ทำให้ตีเหยื่อได้ smooth นะครับ ส่วนแขนก็ให้มาเป็นแขนสปอร์ตนะครับ ช่วยเพิ่มกำลังในการอัดปลา นี่นะครับ ให้ดูเฟืองหลัก แล้วก็เฟือง pinion ใกล้ๆนะครับ เป็นเฟืองสแตนเลสนะครับ ข้อดีของเฟืองสแตนเลสนะครับ คือความแข็งแรงนะครับ จะได้ความแข็งแรงมากกว่าเฟืองทองเหลืองเยอะมากนะครับ แต่ว่าความ smooth จะลดลงนะครับ สำหรับน้าๆนักตกปลาที่ชอบความแข็งแรงนะครับ ต้องเลือกตัวนี้เลยครับ แอร์เกียร์ แบล็คเก็ต นะครับ แล้วก็จุดต่อไปนะครับ ตรงนี้เป็นลูกปืน one way นะครับ เดินหน้าทางเดียวนะครับ ก็เท่านี้นะครับ การดูแลรักษาระบบง่ายๆนะครับ หลังจากการใช้งานสัก สองสาม ครั้งก็ถอดออกมาล้างนะครับ แล้วก็อัดจระบีตามจุดสัมผัสของเฟืองนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันนะครับ ตามลูกปืนลูกต่างๆนะครับ เพียงเท่านี้รอกก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น